สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันเสาร์ที่ 3 กันยายนนี่วันนี้เรามีนัดมีกิจกรรม Runnercart x Salming Shoe Try On นะครับ วันนี้เรามี รองเท้าวิ่งให้ลองถึง 2 รุ่นนะครับ ก็คือตัว salming Recoil Prime แล้วก็ salming Recoil Warrior นะครับ ซึ่งกิจกรรมวันนี้นะครับ เราก็ชวนพวกเพื่อนๆนักวิ่งนะมาลองรองเท้าวิ่งวันนี้นะครับ เส้นทางที่เราจะวิ่งเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 9 โล 10 โลประมาณนี้นะครับ เราจะวิ่ง City Run กันจุดนัดพบตอนนี้เราอยู่กันที่ สวนป่าเบญจกิตินะครับ อยู่ที่ลานจอดรถนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็มียูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ มาร่วมกิจกรรมของเราด้วยนั่นก็คือคุณตรังจากช่องกฤษฎาพรนั่นเอง
ครับสวัสดีครับ <laughs> ดีมา
สวัสดีครับขอบคุณมากครับที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับ
ครับ
มาเป็นแฟน Salming ด้วยกันเหมือนกันนะครับ
เย่
นี่วันนี้เรามีรองเท้าให้ลอง2รุ่นครับ ก็คือตัว Recoil Prime กับ Recoil Warrior หลังจากที่คุณตังลองแล้วชอบรุ่นไหน
จริงๆ คือถ้าเอาจริงๆนะมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันทั้งสองรุ่นเลย แต่ ถือว่าเห็นถึงความเขาเรียกว่าอะไรมันมีความ แตกต่างกันอะแต่คือ มันสาย support เหมือนกัน
Feeling character มันต่างกัน support เหมือนกัน
มันสาย support เหมือนกันก็คือสามารถเลือกใช้ทั้งสองคู่สลับกันได้ ก็เลยยังไม่ให้คะแนนนะ
อ๋อยังไม่ให้คะแนนตอนนี้อยู่ในช่วงกำลัง
<laughs> ยังไม่ให้คะแนนนะ ใช่ใช่ครับ
ลังเลทดลองตัดสินใจอยู่นะครับ
ครับเพราะว่า Salming เขาเปลี่ยนใหม่ หมดเลยตั้งแต่2ปีที่ผ่านมาก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันมีความแตกต่างไปจากรุ่นเดิมๆเมื่อ2ปีก่อนก็เลย อยากจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึง
โอเคแล้ววันนี้เอาคู่ไหนมาลองครับ
<laughs> วันนี้เอา salming Recoil Warrior มาลองครับ
Warrior คู่นี้นะฮะ นี่ โอเคเดี๋ยวนี้เราจะวิ่งประมาณสักเกือบ10 กิโลครับ
10 กิโลเลยนะโอเค
ใช่ใช่ใช่ เอาละครับตอนนี้ทุกคนก็น่าจะพร้อมแล้วเส้นทางก็จะวิ่งออกตรงสะพานเขียวตรงนี้ แล้วก็วิ่งด้านข้างไปแล้วก็ไปขึ้นไปลงตรงข้างทางรถไฟแล้วก็วิ่งเลียบทางรถไฟไปแล้วก็ไปออกตรง สี่แยก เพลินจิตแถวๆนั้นนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าแยกอโศกผ่านแยกอโศกไป ข้างๆ เอ็มโพเรียมมันจะมีสวนเบญจสิริอยู่นะครับเราจะวิ่งวนสวนแล้วก็ไปออกซอยสุขุมวิท 26 สุขุมวิท 26 เข้าอุโมงค์ต้นไม้นะครับตรงนั้นมันจะวิวดีหน่อยแล้วก็ไป CP Runnercart นะครับ เสร็จแล้วก็มาวิ่ง มาออกตรงสวนเบญจกิติ บ่อน้ำแล้วก็วิ่งเลียบถนนด้านข้างไปแล้วก็ไปออกสวนป่า ไปถ่ายรูปตรงนู้นแล้วก็วนกลับมาตรงนี้นะครับ วันนี้ เราได้รับเกียรติจาก finisher 100 โลมานะครับ
โอ้โหเพิ่งไม่จบมาครับ
<laughs>
เรียกว่า unfinisher 100 โล
ตอนนี้ผมกำลังวิ่งไปหากลุ่มอยู่นะครับ อยู่ข้างหน้านี่เองสวนเบญจสิริจะห่างจากตรงแยกอโศกประมาณสัก โลกว่าๆไม่ไกลเท่าไหร่ ตอนนี้ผมมาถึงสวนเบญแล้ว สวนเบญจสิรินะครับอันนี้คือเป็นจุดไฮไลท์ที่เราจะมาถ่ายรูปเช็คอินกัน แต่ว่าตอนนี้ผมมาถึงเนี่ยทุกคนออกไปหมดแล้ว เมื่อกี้สับเพชร4กว่ามาเลยอ่ะ ก็โอเคคือมาตามทันกลุ่ม รองสุดท้ายแล้ว ก็รู้สึกอุ่นใจนะที่ ทุกคนยังอยู่ครบ ไม่มีใครหลง ผ่านมา5 กิโลกว่าๆแล้วเป็นไงบ้างครับ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม โอเคอยู่นะ โอเคอยู่โอเคอยู่เป็นไงบ้างครับโอเคอยู่ไหมครับ
โอเคค่ะ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้ผ่านมาเกือบๆน่าจะครึ่งทางแล้ว
ก็กำลังดีเลยครับ
ครับ เพราะเราผ่านไฮไล
สบายสบาย
ท์ตรงสวนเบญจสิริแล้วก็ตรงนี้
ครับ
อุโมงค์ต้นไม้ วันนี้อากาศไม่ค่อยเย็นมากไม่ค่อยร้อนมาก สบายอยู่ นี่มาถึง CP Runnercart แล้ว เข้าห้องน้ำได้นะครับมีขนม น้ำกาแฟ โอคาริสเวต สดชื่นทันทีหลังเดิม ใช้ได้ใช้ได้ เอาเลยครับพี่ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ Recoil Prime ที่วิ่งมาประมาณ7 กิโล
ก็วิ่งดีนะครับ โดยเฉพาะการที่ลงพื้น ทำให้เรานุ่มขึ้นเด้ง แล้วก็เวลาวิ่งระยะทางทางเรียบทำให้เราเร่ง speed ได้ดีนะครับ แล้วก็การที่จะลงเท้าแบบเต็มเท้ากับปลายเท้า รู้สึกว่าปลายเท้าจะดีดตัวดิ้ง ขึ้นดีกว่าปลายเท้าไอ้ลงส้นเท้าเพราะลงส้นเท้าจะนุ่ม สำหรับเหมาะสำหรับการวิ่งระยะ city run
City Run
ได้ดีครับ เพราะว่าระบบถนนพื้นถนนกรุงเทพเราก็รู้อยู่ว่าขรุขระขรุขระเราจะทำให้เรา
มันขรุขระขรุขระ
วิ่งแล้วไม่เบื่อให้นุ่มขึ้น ก็ถนนดีครับผม
โอเคกับ Recoil Prime คู่นี้
ดีสีดำ
ไปแล้วครับเราเติมน้ำเติมพลังกันเรียบร้อยแล้วโอ้โหอัดเลย เดี๋ยวเราออกจากตรงนี้แล้วก็ไปที่ สวนเบญจกิติ สระน้ำก่อน มาแล้วเราถึงที่สวนเบญจ กิติตรงสระน้ำแล้วนะครับ นี่ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง เป็นสวนที่สอง เป็นไงบ้างครับวันนี้ Salming Prime
อ๋อ Prime ดีครับ ผมรู้สึกว่ามัน นุ่มเลยอ่ะ
ครับ
พอใส่แล้วรู้สึกนุ่มเลยครับ แต่ว่าตัวนั้นอ่ะตัว ไอ้ Warrior มันจะ
ตัว Warrior
response ดีกว่า
มันไอตัวนี้มันมีความแน่นมากกว่า
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เวลากดแล้วมันจะเด้ง
เด้ง
มากกว่า แต่ตัวนี้มันได้ความนุ่ม
มันจะ
แต่ก็ไม่ถึงกับยวบ
ใช่ใช่ครับไม่ยวบครับ
พี่นำเป็นไงบ้างรองเท้าวันนี้ ได้ลอง Recoil Prime
เอ่อ
เป็นไงบ้าง
นุ่มค่ะ
นุ่ม นุ่ม
ก็เด้งดีแต่ว่าหน้าแคบไปหน่อย
นุ่มเด้งด้วย หน้าแคบไปหน่อย
ใช่เพราะว่าพี่เป็นคนเท้ากว้าง
อ๋อ
ใช่
โอเค แต่ feeling ก็โอเคนะ
ใช่ค่ะ
นุ่มเด้ง
เบาสบาย
แล้วกิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ใช่
โอเคไหม
สนุกค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับพี่ตังวันนี้
ก็วันนี้สนุกดีนะครับเพราะว่านานๆครั้งจะได้เข้าเมือง
ครับ นานๆจะได้เข้าเมือง
<laughs> นะจะได้เข้าเมืองมาวิ่ง City Run เพราะว่าไม่ได้มีโอกาสมาวิ่ง
ครับ
City Run ในเมืองบ่อย
ปกติจะวิ่งเลียบด่วน
ใช่ครับเลียบด่วนรามอินทราเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านนะครับก็วันนี้ว่างพอดีด้วยก็เลยถือโอกาสมานะมาร่วมกิจกรรมกับ Salming กับ
อ่า อ่า ครับ โชคดีถือเป็นโชคดี ครับ
Runnercart
ครับผม
นะครับซึ่งเพิ่งได้เจอตัวจริงแอดมินชัยครั้งแรก
เช่นกันครับเพิ่งเคยเจอเหมือนกันครับพี่
<laughs> หลังจากที่ ติดตามผ่านทาง YouTube มานะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้สัมภาษณ์เพื่อนๆนักวิ่งนะครับหลายๆคนที่ได้มาลองรองเท้าเนี่ย 2รุ่นด้วยกันก็คือ
ครับ อืม
salming recoil prime แล้วก็ salming recoil warrior ซึ่งสัมภาษณ์แต่ละคนทุกคนก็จะชอบไม่เหมือนกันเลย
เออใช่
บางคนจะชอบ Recoil Prime นะชอบในเรื่องของความนุ่มบางคนชอบในเรื่องของความเด้งของ Recoil Warrior นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ถือว่า
เออ
แปลกมากๆเลยนะกับรองเท้าวิ่งของ Salming นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเขา ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะทำรองเท้าวิ่งที่มันมีความ firm นะในความรู้สึกของผมตั้งแต่ On Route กับ Greyhound พอเขาเปลี่ยนมาเป็น salming recoil prime แล้วเนี่ย ด้วยโฟมที่นุ่มขึ้นสวมใส่สบายขึ้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่า มันมีตัวเลือกให้เราได้เลือกเพิ่มขึ้นอีกนะครับอย่างของผมเนี่ยก็มี2คู่แล้วนะก็จะใส่สลับกัน
อืมอืม อืม อืมอืม ครับ
อย่าง ช่วงเช้าผมก็จะวิ่งโดยใช้ Salming Recoil Warrior ส่วนช่วงเย็นบางทีไปจ็อกนิดหน่อยนะครับ ก็จะใช้ Salming Recoil Prime นะไปแบบ Recovery อะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่ามันสามารถใช้สลับกันได้ด้วยนะครับ
โอเคไงก็ขอบคุณพี่ตังด้วยนะครับ ฝากช่องพี่ตังไว้ด้วยครับพี่ตังทำช่อง YouTube ช่องชื่อว่าอะไรนะครับ
ครับก็ง่ายๆเลยครับพิมพ์คำว่าเจอกันที่เส้นชัยก็จะเจอเป็นหน้าผมกำลังยิ้มอยู่
นี่เป็นหน้านี้นะครับดูชัดๆนี่หน้ายิ้มแบบนี้เลย
แต่ภาพนั้นแต่งนะ
ภาพนั้นแต่งนะ
ตอนนี้ริ้วรอยมาเยอะมากเพราะว่าลุยมาราธอนมาเยอะ
อันนี้ก็จะเรียวๆหน่อยเรียวๆหน่อยโอเคขอบคุณพี่ตังมากนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นี่ฮะไฮไลท์ของเรานะครับ
เหมือนกัน
<laughs>
สนุกดี
นี่เป็นคนนำเลยคนนำทีมนะครับ
คนนำก็จะร่วงแล้วครับ พอแดดออก
ร้อนร้อน วันนี้มันอบด้วยนะไม่มีลม
ถ้าอากาศดีจะดีแต่เส้นทางโอเคอยู่ครับระยะทางกับระยะเวลาโอเค ดีครับ ข้างหน้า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 
ข้างหน้าจะเป็นที่ไหนก็ติดตามกันนะครับ